สวัสดีครับผมไอ้สลัดแม็กกี้วันนี้พบกับผมในช่องกูไม่รู Channel วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ฟุตบอล สอง คู่ลีกดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่แรกของคืนนี้เวลาสามทุ่มตรงวูฟแฮมตันจะเปิดบ้านพบการมาเยือนของเซาท์แฮมตันวูฟเจ้าบ้านตอนนี้อยู่อันดับ สิบแปด ลงเล่นไปแล้ว ห้า นัด ยังไม่เคยชนะใครเลย เป็นการเสมอ สาม และแพ้ไปถึง สอง ยิง สอง เสีย สี่ ประตูมี สาม คะแนน ส่วนเซาท์แฮมตันตอนนี้อยู่อันดับ เก้า ลงเล่นไป ห้า นัด ชนะไป สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิง เจ็ด เสีย เก้า ประตู มี เจ็ด คะแนน เกมล่าสุดของวูฟเป็นการบุกไปเสมอให้กับบอร์นมัธศูนย์ประตูต่อศูนย์ ส่วนเซาท์แฮมตันล่าสุดบุกไปเอาชนะเชลซีไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ไอ้สลัด ฟันธง หมาป่าขย่ำนักบุญ ผมขอให้มองไปทางเจ้าบ้านอย่างวูฟดีกว่า วูฟบูกระจายน่าจะเก็บชัยได้ สกอร์ที่คาดวูฟชนะ สองหนึ่ง วูฟแฮมตันมันเจี๊ยบ จัดไป ไปต่อกันคู่ที่ สอง เวลา ห้าทุ่มครึ่งของค่ำคืนนี้ สิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ แอสตันวิลล่าเจ้าบ้านตอนนี้อยู่อันดับ สิบเก้า ลงเล่นไป ห้า นัด ชนะ หนึ่ง แพ้ไป สี่ ยิง สี่ เสีย เก้า ประตู มี สาม คะแนน ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงลงเล่น ห้า นัด ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ยังไม่เคยแพ้ใครเลยครับ ยิง สิบเก้า เสียไป ห้า ประตู มี สิบสาม คะแนน ผลงานล่าสุดของแอสตันวิลล่าเป็นการบุกไปแพ้ให้กับอาร์เซนอล สอง ประตูต่อ หนึ่ง ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ล่าสุดเปิดบ้านถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป หก ประตูต่อ ศูนย์ คู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม เกมนั้นเรือใบสีฟ้าเฉือนชนะไป สาม ประตูต่อ สอง ถ้าเราดูจากสถิติ สาม นัดหลังสุดแมนซิตี้จะชนะได้แบบแค่เฉือนๆเท่านั้นเองครับ ไอ้สลัด ฟันธง เฮียเจิดพลิกล็อกชนะไม่น่าจะแพ้ แอสตันวิลล่ามันเป็นของแสลงของเรือใบ สกอร์ที่คาดเสมอ สอง ประตูต่อ สอง แอสตันวิลล่าหวานเจี๊ยบ จัดไป